กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวจร Channel เนาะ มื้อนี้ก็ผ่านมาบ้านน้องสายไหมพ่อแม่พี่น้อง ก็สิมาอัปเดตเบิ่ง เฮือนน้องสายไหมเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดไปฮอด ขั้นใดแล้วพี่น้อง ก็มาแต่หาน้องน้ำเพชรเนาะก็สิมาแวะ หาน้องสายไหมเลยพี่น้องบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิ อยู่เฮือนหรือบ่เนาะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นเลิกโรงเรียนหรือยัง เฮือนเพิ่นกับพี่น้องนี่ ใกล้สิแล้วแล้วเฮือนน้องสายไหม โอ้ข้างหลังเพิ่นเฮ็ดหยังเด้นะ ข้างหลังเพิ่นก็ก่อออกเนาะพี่น้อง น่าสิเฮ็ดเป็นเฮือนครัวเนาะ เฮือนครัวเฮือนไฟพี่น้องบ่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ผู้ทางเป็นบ่าวลาวเพิ่นเนาะ มากินนำกันกับบ่าวลาว เก้าพี่น้องมาเนี่ยคู่เคยเฮา
โดยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่าวจอน
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเด้อทางพ่อน้องสายไหมเพิ่น
ต้มกับพ่อน้องใช่ไหมว่าจอนเด้อเพราะว่าน้องใช่ไหมเพิ่นหากันไปโรงเรียนเนาะอ้าย
อ๋อน้องสายไหมเลยไปโรงเรียนยังบ่ทันมา
ไปโรงเรียนตอนแลงเด้ เนาะ เพื่อนเพิ่นก็งามพี่น้องเอ้ยคักแล้วบัดนี้
แม่น
ไปเบิ่งมาแล้วบ่ข้างในน่ะว่าจอน
ยัง
เป็นสมัยแล้วมีเรื่องคอย
ยังบ่
เป็นสมัยนี่
อ๋อเฮือนสายไหม เป็นน้องสายไหมเว้ย
เรื่องคอยเรื่องสมัย
เพื่อนน้องใช่ไหม
แม่น
<laughs> งามงามเพื่อนน้องใช่ไหมพี่น้องเอ้ย
อ๋ออันนี้สิเฮ็ดเฮือนไฟเนาะบัดนี้ก็เฮ็ดเฮือ
แม่นครัว
เพื่อนครัวกับห้องน้ำ
น ครัวห้องน้ำอ๋อ
ของหน้าเพิ่นคุกที่ เป็น
อ๋อ
ครัวเลยผมว่า
อืม
ได้กันเนาะ
ได้จะเป็นหยัง
อ๋อได้คือกัน ทางนี้สิเฮ็ดเป็นห้องน้ำบ่หรือว่าเฮ็ดเฮือนครัว
ที่ห้องน้ำอยู่นอก
อ๋อ
เอ๊ะก่อนตอกรัก
อ๋อโดย
อืม
ตัวนี้เอาไปให้ครัวเลย
อืม
เดี๋ยว สิพาเบิ่งข้างในนำกันพี่น้องบ่จอดลมกับไม้เพิ่นก่อนบ่หรือว่าสิเข้าไปเบิ่ง
เดี๋ยวเบิ่
ในเฮือนในชาตินำกัน
งภายในเฮือนไปก่อนก็ได้เนาะ
โอเคไปเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อนพี่น้องไปเบิ่งเฮือนก่อนเด้ออ้ายเด้อ
เดี๋ยว
โดยไปเบิ่งเฮือนงาม
เดี๋ยวเบิ่ง ภายในเฮือนไปก่อนพี่น้อง ว่าเป็นเท่าใดเนาะโอ้ตอนนี้ก็เข้าประตูเรียบร้อยพี่น้องนี่ อ๋อประตูเพิ่น โอ้ขึ้นแน่นแท้นี่ ป้า ประตูเพิ่นนี่เนาะ ทั้งใหญ่ทั้งหนาเนาะป้าตะ
บ่ได้งามพุ่นเนาะ ไปเบิ่งนี่คือกบเป็นเขา เป็นแล้วใส่บาน
อ๋ออีหยังนี่คือ แตกเบิดทางนี่
แบบว่าบ่เข้าแล้วมันบี้ด้วยนะ
อ๋อบ่เข้าก็เลย
เรียบ
เสาะออกเนาะ
นี่ พอตั้งวงกบเลยมันเอียงมันเข้ายากมัน
อ๋อ
เรียนมันเอียงลงขึ้นมัน
แต่วงกบบ่ตรงพี่น้อง
ตั้ง
เลยบานกับเข้ายากเนาะต้องได้
ยากเลย
เฉาะได้หยังออกได้บากออก นี่
บานนักจ้ะ
บาน มันยังบ่ทันแห้งนะว่าอะไรรุ่นใดนี่
ยัง
ยังบ่ทันแห้งคักปานใดเนาะยังหนักอยู่คึกๆอยู่คนเดียวนี่โยบ่ขึ้นเนาะ
สองเอง
สองยังบ่อยากขึ้นอ๋อ ทั้งใหญ่ทั้งหนาทั้งหนักพี่น้อง ข้างในก็ เข้าประตูเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ประตูนอก ประตูใน อ๋อทางหน้ายังบ่ทันเข้าติ
ยัง
อ๋อนี่เนาะผ่านประตูทางหน้า ปูกะโลกันแล้วแหละพี่น้องเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็ปิดบริษัทอยู่
ใครได้เลือกกะโลนี่สีชมพู
นี่เนาะน้องแมว
อ๋อ
น้องแมวมันเลือกชื่อมาให้เลย
อ๋อ
สีชมพูชื่อมาสีนี้
ซื้อมาให้สีนี่เนาะ
มีสองห้องเนาะ
พี่น้อง ข้างในปูกะโลแล้วเหรอบ่เราเลย
ได้เรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยข้างใน โอ้ไฟก็เข้าเรียบร้อยเนาะ
เข้าเรียบร้อยไปกันแล้วเนาะไอ้
เรียบร้อยเพิ่นมาเข้ามื้อวันเสาร์บ่
ฟืนไฟก็เข้าเรียบร้อยพี่น้องสบายแล้วบัดนี้
อันนี้ห้องไปใส่นี่นะ
ยังบ่อยากเตือน
ยังบ่จักบ่ เห็ดไว้สองห้องเนาะ
ไฟสองห้อง
อ๋อ อันนี้เปิดได้บ่จัง
ได้คือกันยังบ่หรอก
บ่ได้หรอก อ๋อนี่พี่น้อง
อันนี้ใส่ยาแนวเรียบร้อยแล้วบ่นี่หรือยังเนี่ย
ยาแนว
อ๋อ
ประมาณนี้เนาะ
เขาติดบ่ขาดเท่าไหร่
ยังบ่ทันแล้วเนาะบางแผ่นบางนั่นก็ยังบ่ทันใส่พี่น้องนี่
สองห้องพี่น้องสองห้องนอนเนาะ
โอ้ภาพก็สีมันมืดหน่อยเด้อพี่น้อง
แต่ที่เขาหลอกอยู่บ้านตามที่
โอ้อันนี้ยังคือจ่องป่องอยู่นี่คือแตกแล้วนี่ ใกล้แล้วพี่น้อง เดือนใดเนาะสิขึ้นเนี่ย
จากทำบ่เตียงเลย
อ๋อต้องถาม
ถ่ายโลกบ่เตียง
อ๋อต้องถามบ่เตียงเพิ่นเนาะ บางคนเขาก็ขึ้นเดือนนี้เนาะพี่น้องเดือน
เดือนนี้
4เนาะ
เดือน4ได้เนาะ
เดือน4แม่น
4ออกใหม่ช่วงค่ำ
เดือน 4ออกใหม่2ค่ำบางคนเขาก็ขึ้นเดือนนี้เนาะ คนก็ถ้าบ่ทันก็ขึ้นเดือน6พี่น้อง
เดือน6เลย เดือน5ขึ้นไปได้เดือน
เดือน5บ่ได้เนาะเดือนขึ้นได้แต่
3 เดือน 3 เดือน 5 เดือน 7บ่ได้
แม่นขึ้นได้แต่เดือนคู่เนาะ
เดือน 2 เดือน 4 เดือน 6
ขึ้นได้เดือน 2เดือน4เดือน6แต่ช่วงงานดองงานหยังก็ส่วนหลายก็มีแต่เดือน2เดือน4
เดี๋ยวงานดองเนาะ
แม่นแม่นแม่น ใช่แล้วน้องสายไหมจะได้ขึ้นอยู่บ้านใหม่แล้วพี่น้อง
ตรงนี้ทับตรงนี้มันรวม แต่ว่าใส่มันบ่จำมันบ่สำคัญ มันบ่เข้าจะมากบเยอะเนาะมันรวม
บ่เข้า
เดี๋ยวเสียโชม
อันนี้ก็ยัง บ่ทันแล้วซ้ำพี่น้องเนี่ยยังแน่นอยู่เนาะทางนี้มัน ขับคนเนาะยังสิได้ซองอีกทางนี้
ถือออกได้หนึ่งเนาะ
แม่น
ถือได้เลย
เพราะว่ามันแน่นพี่น้องเปิดออกเปิดเข้าก็ยากเนาะนี่ขนาดว่าดันเบิดแห้งก็ยังบ่อยากออกพี่น้อง
มันบอกวงกบมันบ่เที่ยงมันตามมัน
แน่น
พื้นบ่ได้รับ มันมีหาง กว้าง มันเป็นต่ำสูงเนาะ
สีก็ยังบ่ทันทาเนาะบัดแล้ว
ยังบ่มีงบสี
สียังบ่มีงบ
เออในงบยังบ่มีสี แต่เรื่องครัวยังงบเบิดเลยมันบ่ได้เฮ็ด
เบิดงบก็เฮ็ดตามงบเนาะ
สิทำงบมีว่าสิก่อเองเพิ่นว่าบ่บุญซื้อปูนกับอิฐบล็อกมาให้สิไปก่อเองห้องน้ำกัน
อ๋อ
มันงบสร้างเพิ่นว่า
งบสร้าง แต่เจ้าก็เฮ็ดเองได้ติ
ได้อยู่
อ๋อ
พอเป็นหน่อยๆแล้วก็
พวกก่อพวกหยังก็พอได้เนาะ
ได้อยู่ก่อ ผมเป็นขัดแล้วน้อยนึง
อันนี้แผ่นเราซิ่งเรือบ่นี่เรือแนวใดนะ
เรือเรือนใหญ่3แผ่น
อ๋อเรือ3แผ่น
แล้วบ่าวบุญเดียวมาให้6แผ่นแบบนี้ยังเห็น
อ๋อ
แต่เป็นมืออยู่
เรือก็สิไปมุงนะเนาะมุงเพื่อนครัวเพิ่น
แม่น
อ๋อ ทางนี้ก็ปูแล้วแหละพี่น้องหน้าบ้านเพิ่น อันนี้หน้าบ้านนี่สิปล่อยโล่งนะนี่บ่หรือว่าแนวใด
ยังหูยังมีงบมา
อ๋อ
เรามีงบยัง
เราตามงบเนาะบางคนก็ใส่
จำ
ใส่ระเบียงเนาะพี่น้อง คนก็ใส่ระเบียงคนก็ใส่ลูกติ่ง
ติ่งเนาะ
มันแล้วแต่คนมักเนาะ
มันงาม นี่ก็ยังบ่ปูกระโหลก บันได
อ๋อบันไดทางนี้เนาะคิดว่าเฮ็ดทางหน้า
บัวมาทางนี้
อ๋อ แม่นแม่นบันไดต้องเฮ็ดทางข้างพี่เนาะ ไตก็หากะเทแล้วเนาะ ใดก็ยังบ่ทันปู
ยังว่าจะมามื้อวันพฤหัสพู้นแหล้ว นี่ก็มื้ออื่นกินดองก่อนกินดองเลย
สร้างเพิ่นก็เวียกหลายเนาะแล่นหันแล่นนี่
หลายหลายบ่อนครับ
แม่น
มีบ่เลี้ยวไปหันไปนี่เรื่อย
<laughs>
บ่งานแล้ว
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดน้องใส่ไหมก็ มาเพิ่นก็ยังบ่ทันเลิกเรียนซะพี่น้อง
เรียนแรง
ยังเข้าโรงเรียนตอนแรก ยังบ่ทันเลิกเนาะ อ๋อบล็อกก็ยังเหลือเท่านี้เนาะ
แม่นยังเหลือเท่านี้แหละ บ่บุญจะมาให้พวกดูที่นี่แหละกระปู
อ๋อทางบบุญเพิ่นสิซื้อบล็อกมาให้
แม่น
กับแผ่นโลซิ่งเนาะ ปูนเพิ่นก็ยังหลายพี่น้อง
สี่สอง
14 สอบ อันนี้ก็เรือลายพี่น้องไม้แผ่นเชื้อราเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิมา ใส่เฮือนครัวเพิ่นต่อเนาะ ทางข้างในก็ติดแล้วล่ะบ่
ตัวนี้บ่
แม่น
ยัง
ยังเนาะ
ตัวนี้เด้
อ๋อทั้งทวนทั้งยัง
ธรรมดามันต้องมีสะพานใหม่เนาะ มันเอาติดฉลาบางมัน
แม่นแม่น
เป็นใส่ เทิงยังอัดบ่ได้เทิง
อ๋อ
มันโป่ง
เทิงก็ยังบ่ทันแล้ว
ๆแล้วก็ชี้เขาให้ตัดออกมันยาวเกินยังบ่ตัด น่าแล้วยาวอยู่
โอ้ทางหน้าก็ยังบ่ทันติดเนาะพี่น้องยังบ่ทันปิดไว้
เพื่อนมันหมดเสมอ ทางนี้เพราะมันเอียง อันนี้มันยาว
ทั้งสั้นทั้งยาว ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนน้องใส่ไม้เพิ่นก็ จักมื้อใดเนาะเพิ่นสิได้ขึ้นก็ เพิ่นก็ว่ารอท่าถามเบาเตียงเพิ่นเนาะว่าเพิ่นสิให้ขึ้นเดือนใด โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่จอนก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ฝากก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้บ่จอนนำเนาะเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องสบายดีสวัสดีพี่น้อง